สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำป๊อปคอร์นนะคะ ตั้งหม้อไว้นะคะ ยังไม่ต้องจุดแก๊สค่ะ แล้วก็ให้เราใส่ทุกอย่างลงไปรวมกันได้เลยค่ะ เริ่มจากเมล็ดข้าวโพดแห้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำมันถั่วเหลือง และสุดท้ายก็คือเนยเทียมค่ะ พอใส่ทุกอย่างลงไปครบหมดแล้วก็ให้เราจุดแก๊สขึ้นมาได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ พอจุดแก๊สแล้วก็ให้เราเริ่มคนได้เลยค่ะ คนไปจนกว่าเนยและน้ำตาลจะละลายค่ะ ตอนนี้เนยและน้ำตาลก็ได้ละลายลงไปหมดแล้วนะคะ ให้เราหยุดคนได้เลยค่ะ และคอยสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีเม็ดข้าวโพดแตกขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ พอเม็ดข้าวโพดแตกขึ้นมาอย่างนี้แล้ว ให้เรารีบปิดฝาทันทีเลยนะคะ เราจะให้เม็ดข้าวโพดเขาแตกอยู่ในหม้อแบบนี้ และเราก็ต้องเขย่าหม้อไปด้วยค่ะ พอปิดแก๊สแล้วให้เปิดฝาออกมาได้เลยค่ะ เนี่ยมันจะแบบกรอบๆเลย